วางวางเลยวางวางเลยเออสติ๊กเกอร์รู้กันว่า
เป็นรูปที่มีทุกบ้าน จะรวยหรือจนหรือว่าจะใกล้ไกล
ติดตามท่านไปทุกเตียง
โอ้โหกระสุนแม่งต้องซื้อเอาได้ได้สัตว์เม็ดละร้อย
เป็นลูกที่
เล่นปืนเล่นปืนแรกตลอดเล่นปืนมาตลอด
พวกมึงถือปืนใหม่ดิ โคตรเท่เลยมันถือปืนเดียว โอ้ ตามท่านไปทุกแห่งตามรอยเท้าพ่อนะ วาง
เอ้ยมึงจะเข้าไปเนียนบอกกูถาม
นี่ไงเป็นรอยพ่อ
พ่อกูผ่านมาดูกูผ่านมาดู
ว่าไงเพื่อน ว่าไงลูกหลัก
เออ
พ่อ พ่อมาหมดเลย
ไปแล้วเหลือเหลือไปแล้วครับ
ลูกที่มี
ทุกบ้าน
ไอ้ไอ้ลำนี้กูมีออฟดีหว่า
ดีแหละ
กระสุนพระราชทาน
Spike down mid.
ต้องตกใจกูมากเลยว่ะที่ผายแล้วเฮ้ยแต่บอมบอมบอมอยู่เราโชค
โอ้บอมอยู่เรา
ภาพที่เห็นคือท่านทำงานทุกวัน
รอบนี้แหละกูจะมาพลาดละ
แปดนัดแปดร้อยนะเมา
เมื่อไรเราทำอะไรที่เกิดท้อ
รอบนี้แหละกูจะมาพลาดละ
เอาไป
ด้วยความรัก ด้วยภักดี ตลอดไป
กูกำลังจะกด
ซื้อมาทำไม ซื้อมาทำไมเพื่อน